โดรนของ DJI บินไกลและส่งสัญญาณไร้สายได้ดีแค่ไหนทุกคนรู้ดี แล้วถ้า DJI ทำไมไร้สายล่ะ จะส่งสัญญาณได้ดี และส่งสัญญาณได้ไกลแค่ไหน นี่คือ DJI MIC
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก DJI ไม่ใช่โดรน ไม่ใช่กล้อง แต่เป็นไมโครโฟนไร้สาย นี่คือ DJI MIC ครับ เป็นไมโครโฟนไร้สายแบบดิจิทัลที่ใช้คลื่น 2.4 GHz ซึ่งเป็นไมโครโฟนแบบที่ทุกคนนิยมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเขามีฟีเจอร์ที่ทุกคนที่ใช้ไมค์แบบนี้นะครับอยากได้มากๆ เรียกว่าครบเครื่องจริงๆเลย วันนี้รีวิวรุ่นนี้ให้ดูครับ แกะกล่องอย่างรวดเร็วฟับนี่ เป็นไงครับ นี่คือหน้าตาของ DJI MIC นะครับ มาเป็นตลับแบบนี้เลย แล้วในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จมาให้ 1 เส้นนะครับ มีสายสัญญาณ 1 เส้น มีถุงผ้านะครับสำหรับใส่ชุดอุปกรณ์ไมโครโฟน และมีตัวกันลมครับ Wind Muff หรือที่เรียกว่าปุกปุยให้มาด้วย 2 อัน จุดเด่นอย่างแรกของเขาก็คือเป็นไมโครโฟนไร้สายดิจิตอลที่มี 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับครับก็คือตัวรับเนี่ยเสียบไว้ที่กล้อง 1 ตัว แล้วเสียบกับคนพูดได้ 2 คนนะครับ จะเป็นพิธีกร 2 คน หรือถ่ายสัมภาษณ์กันเนี่ยสะดวกมากๆ ไมค์แบบนี้กำลังได้รับความนิยมในท้องตลาดเลยนะครับ 2 ก็คือตัวตลับเคสใส่ไมโครโฟนเนี่ยเขามีแบตเตอรี่ในตัว โอ้โห ทุกครั้งนะครับ เวลาเราถ่ายเสร็จเราจะต้องมานั่งชาร์จแบตเตอรี่ไมโครโฟนอีกใช่ไหมฮะ ซึ่งอันนี้มันเป็นภาระมากๆ แนวคิดเนี้ยกำลังเป็นที่นิยมเลยก็คือ คุณใช้งานเสร็จ คุณเสียบกลับเข้ามาในกล่องปิดฝาปุ๊บเขาชาร์จทันทีนะครับ แบตเตอรี่นะครับที่มีอยู่ในไมค์และในกล่องเคสชาร์จตัวนี้ ตัวไมค์เนี่ยชาร์จเต็ม 100% ใช้งานได้ 5 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งถือว่าใช้งานได้นานพอสมควรเลยนะครับและกลับมาชาร์จในเคสได้อีก คือพอเสร็จงานเนี่ยคุณเสียบกลับปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลละเขาชาร์จแบตให้คุณจนเต็ม พร้อมใช้งานต่อได้ทันทีนะครับ ซึ่งรวมชาร์จทั้งเคสแล้วเนี่ยจะได้ถึง 15 ชั่วโมง ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถทำให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกมากๆเลย เปิดกล่องออกมาให้ดูนะครับ นี่ตัวส่งสัญญาณของไมค์นะครับ จะเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดแบบนี้ แล้วก็มี 2 ตัวส่งเลย ส่วนตัวรับสัญญาณจะมีขนาดรูปทรงเป็นแบบนี้ครับ
Okay.
แล้วก็มีหน้าจอด้วยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ สิ่งที่ DJI ออกแบบมานะครับทำให้ไมโครโฟนตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆ นั่นก็คือ คุณสามารถใช้ไมค์ตัวนี้กับสมาร์ทโฟนได้ด้วย นี่เห็นพอร์ต 2 พอร์ตนี้ไหมครับ คล้ายๆกับ DJI Pocket คือเราสามารถดึงพอร์ตนี้ออกมาได้ แล้วมาเสียบที่ตัวรับสัญญาณนะครับ เปลี่ยนเป็น Type C หรือว่า Lightning แล้วใช้งานกับสมาร์ทโฟนอย่าง iOS หรือ Android ได้เลย ออกแบบมาได้สุดยอดมากๆครับ เวลาใช้งานนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้เสียบไมค์ลาวาเลีย จะเอาตัวไมค์มาเหน็บที่คอเสื้อแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นคนใส่เสื้อยืดคอกลมแบบผมนะครับมาเหน็บที่คอเสื้อแบบนี้มันจะติดคอ ซึ่ง DJI เนี่ยเขาออกแบบ DJI MIC ตัวนี้นะครับได้ดีมากๆเลย ที่หนีบด้านหลังเนี่ยเขาจะมีแถบแม่เหล็กเล็ก ๆ อยู่ ซึ่งสามารถถอดออกมาได้ เราถอดแถบแม่เหล็กนี้ออกมานะครับแล้วใส่ด้านในเสื้อ ซึ่งเราสามารถเลือกตำแหน่งได้นะครับว่าเราอยากจะให้ไมโครโฟนตัวนี้อยู่ตรงไหนของเสื้อแบบนี้เห็นไหมครับนี่ไม่ต้องมาเหน็บตรงคอแล้วก็อุดอู้นะครับตรงนี้สามารถรับเสียงได้ดีเลย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นความฉลาดเฉลียวในการออกแบบของ DJI นะครับออกแบบได้ดีมากๆ สุดยอดเลย และขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับกับน้ำหนักเบานะครับไมค์ตัวนี้มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 30 กรัมเท่านั้นเองเหน็บบนเสื้อนะครับหรือว่าบนคอเสื้อแบบนี้สบายๆเลยไม่รู้สึกถ่วงหรือว่าหนักนะฮะทำให้ใช้งานง่ายมากๆ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือฟังก์ชันการกดปุ่มหรือการเปิดปิดเครื่อง เวลาเราเหน็บไมค์แบบนี้เรามองไม่เห็นตัวมันใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเปิดหรือปิดอยู่ เวลาเราจะกดปุ่มสั่งงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันทำงานหรือยังสิ่งที่ DJI เขาออกแบบมาก็คือทุกครั้งที่เราจะกดปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มอะไรก็ตามคำสั่งอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งการเปิดปิดเนี่ยมันจะมีการสั่นของตัวไมค์แจ้งให้เรารู้ด้วยว่านี่คือคำสั่งที่สั่งแล้วนะกดปุ่มเปิดก็สั่นกดปุ่มปิดก็สั่น มันทำให้เรารู้ได้ว่าตอนนี้เราสั่งงานตัวไมค์ไปหรือยังซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมาก ทดสอบไมค์ก็ต้องทดสอบเสียงให้ดูนะครับว่าสัญญาณเสียงจาก DJI MIC ตัวนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่ได้ยินเสียงจากไมค์ตัวนี้นะยังเป็นเสียงไมค์ปกติที่ผมใช้ถ่ายรีวิวอยู่แต่นับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะครับจะเป็นเสียงของ DJI MIC 3 2 1 เริ่มครับ นี่คือเสียงของ DJI MIC ครับนับ1ถึง10 ให้คุณผู้ชมได้ลองฟังดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นยังไงครับผมลองเช็คเสียงดูแล้วนะครับถือว่าเป็นไมโครโฟนที่มีความไวของการรับสัญญาณเสียงสูงไมค์ที่มีความไวของการรับสัญญาณเสียงที่สูงเนี่ยจะทำให้เสียงที่ได้นะครับมีความสดใสเสียงแหลมเนี่ยจะดีมากผมพูดเสียงสอเสือเนี่ยเห็นไหมฮะเสียงสอเสือนี่จะซิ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 เลย ความไวของสัญญาณสูงเนี่ยมันก็จะมีเสียง room tone เข้ามาได้เยอะหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงครับเวลาเราใช้ไมค์ลักษณะนี้เสียงเราเนี่ยเด่นเป็นหลักอยู่แล้วพอเราพูดเสียงดังออกมามันก็จะกลบเสียง room tone ทั้งหมดทำให้เสียงรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยเข้าแล้วก็เสียงที่ได้จะเสียงสดใสมากๆนะครับถือว่าดีนะครับเป็นไมค์ที่ดีมากๆมีความไวของสัญญาณที่ดีทำให้เรารับเสียงแบบสมมุติเราไม่พูดอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียง room tone เข้ามานิดนึงนะลองฟังดูเดี๋ยวผมเงียบนะครับ ได้ยินเสียงก่อสร้างไหม <laughs> ไม่รู้นะมีคนกำลังเจาะอะไรอยู่อืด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 นะครับเสียงก่อสร้างอยู่ถ้าได้ยินแสดงว่าความไวของไมค์สูงมากนี่สุดยอดเลย คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าในขณะที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับผมบันทึกเสียงยังไงทั้งบันทึกเสียงไมค์ตัวเก่าและบันทึกเสียงไมค์ตัวใหม่ด้วย นี่ DJI MIC นะครับเขาจะมีไฟสีแดงๆอยู่ นี่คือฟังก์ชันที่เรียกว่า Dual Channel Recording ที่ตัวส่งทั้งสองของไมโครโฟนตัวนี้นะครับ จะมี memory และมีภาคบันทึกเสียงในตัว ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สุดยอดมากๆ หลายคนอยากได้ฟีเจอร์นี้ ก็คือไม่ว่าการส่งจากไมค์ของเราไปยังกล้องจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าตัวนี้มัน record เสียงไว้ด้วย ยังไงเสียงที่คุณบันทึกไว้ปลอดภัยแล้วได้เสียงอย่างแน่นอน ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ที่กล้องอาจจะสะดุดเสียงขาดหายด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่นะ แต่ผมว่าสัญญาณเขาดีมากไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่เนี่ยเขา save ไว้ด้วยฟีเจอร์นี้คือมีภาคบันทึกเสียงอยู่ในตัวเลย ยังไงคุณได้เสียงแน่นอน โดยที่เขาทำการบันทึกเสียงแบบ 2 ชั้นเลยนะ คือที่ตัวส่งของไมค์เนี่ยจะมีปุ่มหนึ่งเรียกว่าปุ่ม Record เราต้องกดปุ่มนี้ 1 ครั้งครับ เพื่อให้ขึ้นไฟสีแดงแบบตัวนี้ กดสั้นๆ 1 ครั้ง แล้วจะมีสัญญาณสั่นเตือนด้วยนะ ตึ๊ดนี่เห็นไหมฮะเขาจะทำการ record ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะแล้วถ้าเราลืมกดล่ะ ลืมกดเราก็จะไม่มีสัญญาณเสียงแบบสำรองเอาไว้ใช้สิ ไม่ต้องห่วงครับ เขา Dual Channel Record ก็คือถ้าเราไม่กดอะไรเลย ก็มีเสียงอยู่ดี คือทันทีที่ไมค์ตัวนี้นะครับ เปิดใช้งานขึ้นมา เขาจะบันทึกเสียงไว้ทันทีเลย ส่วนนั้นเนี่ยเรียกว่า Safety Track จะบันทึกเสียงตลอดการใช้งานเลยตั้งแต่เปิดจนปิด เพื่อให้คุณได้เสียงแน่ ๆ มีสำรอง backup ไว้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะลืมกด Record หรือไม่ลืมก็ช่าง เวลาที่คุณใช้งานเสร็จแล้วนะครับ คุณอยากได้เสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ คุณเอาไปเสียบที่ USB Type C เข้ากับคอมพิวเตอร์ เปิดขึ้นมาคุณจะเห็นไฟล์ WAV เต็มไปหมดเลย <laughs> เพราะว่าเขาบันทึกไว้ตลอดเวลา แล้วพอคุณกด Record เขาก็จะแยกเป็นไฟล์ต่างหากขึ้นมาอีก Memory ที่อยู่ภายในไมค์ตัวนี้นะครับ8 กิกสามารถบันทึกเสียงได้ยาวนานถึง 14 ชั่วโมง แล้วไฟล์ที่คุณกด Record ไว้ต่างหาก มันจะเป็นไฟล์ที่ save ก็คือถ้ามันเต็ม 8 กิก ไฟล์ที่ Record แบบ backup สำรองเลยนะ แบบไม่กดอะไรเลยเนี่ย มันจะหมุนวนทับไปเรื่อยๆ เหมือนกล้องติดหน้ารถยนต์ ส่วนไฟล์ที่คุณกด Record แล้วเป็นปุ่มแดงขึ้นมา ตัวนี้จะถูก save เอาไว้แบบไม่ถูกลบทิ้ง ซึ่งมันจะปลอดภัยมากๆ นี่คือฟีเจอร์ที่หลายคนอยากได้นะ backup สำรองเสียง ถึงแม้สัญญาณเสียงจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สุดยอด เรื่องของระดับเสียงนะครับ ไมค์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็จะปรับระดับเสียงได้ประมาณ 5-10 ระดับ เต็มที่ก็ 12 ระดับ แต่ DJI MIC ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับความดังของเสียงนะครับได้ตั้งแต่ลบ 12 dB ไปจนถึงดังสุด 12 dB เท่ากับว่าเราสามารถปรับไมค์ตัวนี้นะครับ ปรับระดับความดังได้ถึง 24 ระดับเลย โอ้โห ถือว่าละเอียดมากๆ สุดยอดมากๆ และปรับได้เยอะมากๆครับ ต่อไปเป็นเรื่องของสัญญาณเสียงครับ ไมค์ดิจิทัลไร้สายเนี่ยนะฮะ สมัยก่อนเราใช้ไมค์ UHF กันเราก็ได้ระยะประมาณ 40-50 เมตร พอเป็นไมค์ดิจิทัลไร้สาย เราก็ได้ระยะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 80-100 เมตร ที่ผมทดลองมาเนี่ยผมรีวิวมาแล้วแทบทุกยี่ห้อนะ ส่วนใหญ่ระยะหวังผลอยู่ที่ประมาณ 80 เมตรถึง 100 เมตร ไม่เกินนี้ แต่ DJI MIC ตัวนี้นะครับ ทาง DJI เขาเคลมสเปคมาตรฐานว่าสัญญาณเนี่ยส่งได้ไกลถึง 250 เมตร โอ้โห คิดดูครับ DJI เนี่ยทำโดรนนะครับ บินเป็น 10 กิโลยังทำได้ไกลแค่ไมโครโฟนตัวนี้ 250 เมตร นี่ผมว่าเรื่องจ้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบลองดูนะครับ ผมจะออกไปริมถนน แล้วเดินออกห่างจากกล้องไปสักประมาณ 250 เมตร โดยประมาณ แล้วดูว่าสัญญาณจะดีแบบที่ DJI เขาบอกเอาไว้หรือเปล่า เราไปทดสอบกันดูครับ การทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมกับน้องเป้จะใส่ไมค์ DJI MIC คนละตัวเป็น Dual Channel เลยนะครับแล้วเดินเข้าไปในซอย
ครับผม
เข้าไปลึกๆเลย 200-300 เมตร
เข้าไปลึก
ถ้ามีรถบังบ้าง เดี๋ยวเราจะพยายามหลบรถให้เห็นตัวเรา <laughs> เสร็จแล้วเราจะดูกันว่าสัญญาณเนี่ยจะดีแค่ไหน แล้วเดี๋ยวจะเดินหันหลังด้วยนะ
ๆครับ
ปกติไมค์ 2.4 เนี่ยหันหลังแล้วตัวเราบังไมค์เนี่ยเสียงจะหาย
หลังแล้วตัวเราบังเนาะ
อ่ะ เริ่มเลยไป
ไปครับผม
เดินเดินเดิน
ไปครับ
เดินเดินเดิน
ไม่รู้สัญญาณขาดไหม
เดินเดินเดิน
เดินเดินเดิน
เดินมาถึงตรงนี้นะครับ น่าจะประมาณ100กว่าเมตร เนื่องจากเราหันหลัง
ครับผม
สัญญาณก็เลยจะขาด เริ่มมีอาการเล็กน้อยซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปกติไมค์ตัวอื่นเนี่ยสัญญาณจะแย่กว่านี้
เริ่มมีอาการเล็กน้อย ครับผม ครับพี่
ได้ไม่ถึง 40-50 เมตรจากนี้ไปเราจะเดินถอยหลัง
อืม เราจะเดินถอยหลัง moonwalk กันไปครับผม
อ้าว เดินเดินเดิน นี่เห็นไหมพอหันหน้าแล้วสัญญาณดีขึ้น
นี่ ครับผม
เดินเดินเดิน
ระวังทางต่างระดับครับพี่
เดินเดินเดิน
เดินเดินเดินครับเริ่มลำบากชีวิต
การเดินถอยหลังนี่มันชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเลย
ไม่ค่อยปลอดภัยจริงๆอะ
อยู่ดีๆเรามาเดินถอยหลังทำไมวะ
ก็จะจับอาการได้ว่าพอมาไกลๆนิดนึงเนี่ยถ้าเดินหันหลังเนี่ยเริ่มไม่ได้เนาะ
ตอนนี้น่าจะ100กว่าแล้ว100กว่าเมตร
ครับผมเพราะว่าถึงร่มแดงน่าจะประมาณ200เมตรครับ
ครับผมไป รถบังเล็กน้อยไม่เป็นไร
เราเดินถอยหลังอยู่ฮะยังเสียงยังดีอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหล
เดินเดินเดิน โอ้โห เสียงยังได้อยู่นะฮะ
ไกลมาก เนี่ยตรงนี้คือ200เมตร
สุดยอดเลยเนี่ยอันนี้น่าจะเกือบ200 เมตรแล้วนะ ไกลมากนะเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ผมจะตกท่อตาย เรามาถึงจุดที่เราคาดว่าจะ200 เมตรแล้วนะครับคุณผู้ชม
อยู่ตรงประมาณตรงเนี้ยครับ
เนี่ย200 กว่าเมตรคือเหลือเฟือ
ยังได้ยินอยู่ไหมฮะตากล้องเรายังได้ยินอยู่ไหมครับตอนนี้
ได้ยินสบายๆเลยเสียงสัญญาณยังดีอยู่เลยไปอีกหน่อยไปหน่อย
เฮ้ย บ้าบอ200เมตร
ไปหน่อยไปหน่อย
ตอนนี้มีรถผ่านการจราจรเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนะฮะทั้งมอเตอร์ไซค์รถกระบะ
นี่มีรถวิ่งตัดสัญญาณด้วยนะ
รถปิกอัพ วิ่งตัดสัญญาณด้วยใช่
โหนี่เกินนะ
นี่เกิน200 เมตรมาแล้วฮะ
เกิน 200 เมตรแน่นอน โอเค
ตอนนี้เท่ากับหวังผลได้ประมาณเกือบ200 เมตรใกล้อยู่นะ
ทำไมเป้ทำไมเราไม่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าซอยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำไมครับผม เราเดินกันทำไม
เราจะเดินทำไม คุณผู้ชมครับหลังจากทดสอบเรียบร้อยผมกับน้องเป้ใส่คนละไมค์คนละตัว
ครับผม เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ
เดินไปสุดนู่นเลยเลยร่มแดงไปอีก
เลยร่มแดงไปอีกโอเค
เท่ากับระยะทางที่เราใช้เนี่ยน่าจะเกิน250 เมตรอีกนะ
ประมาณนั้นเลยครับ
หรือประมาณเดิมพอดีพอดีนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนไร้สายที่ระยะไกลที่สุดเท่าที่เราเคยทดสอบมาเลย
ใช่คือหวังผลใช้ได้จริงค่อนข้างไกลมากๆ
มันจะมีเรื่องของการบดบังสัญญาณก็คือ นี่เป็นไงเสียง room tone รอบข้างชัดเจน นี่มอไซค์วิ่งผ่าน
มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน
นี่นะประมาณนี้มันจะมีเรื่องของการบดบังสัญญาณก็คือไมค์ดิจิตอลไร้สายส่วนใหญ่อะ
ครับผม ครับพี่
หันหลังไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราติดลักษณะนี้นะ
อ่า
หันหลังเพื่อมันบังตัวเราบังสัญญาณ
มันจะบัง ใช่ครับ
บางยี่ห้อเนี่ยเดินไปแค่ 30-40 เมตรนี่เสียงหายละ
เสียงหายไปแล้วเนาะ
แต่ DJI MIC นะครับเดินหันหลังไปเนี่ยได้เป็น100 เมตรเลย
ใช่ที่เราก่อนที่เราจะเริ่ม moonwalk กันนั่นคือระยะประมาณ100 กว่าเมตรนะฮะ
ใช่แสดงว่าโอ้เสียงรถดังนิดนึงขอโทษ ซอยนี้เขามีธุระกันหรือไงครับ DJI MIC เนี่ยต่อให้คุณหันหลังนะครับถ้าอยู่ในระยะแบบไม่ไกลมากเนี่ยคือ
ครับผม
60-70 เมตรเนี่ยยังหวังผลได้อยู่
ใช่ครับ
คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยแล้วก็ไปสุดนู่นเนี่ยคือที่ตัวไมค์เขาจะมีขีดสัญญาณบอกด้วย
อ่า
ตอนเราเดินออกไปเนี่ย4ขีดเนี่ยได้ระยะไปถึงประมาณเกือบ100 เมตรแรกยัง4ขีดอยู่
ยังสี่ขีดอยู่สัญญาณยังเต็มอยู่
พอเลยจาก100 เมตรไปจะเป็น3ขีด
อ่าครับ
แล้วพอเข้าเขต200-250 เมตรจะเหลือ2ขีด
ครับพี่ อ่า
ตรงนั้นเนี่ยหันหลังไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าหันหลังก็จะมีสัญญาณขาดบ้าง
ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นไมค์ตัวอื่นขาดไปตั้งนานละแต่ตัวนี้ยังได้อยู่
ใช
แล้วที่250
่
เมตรเนี่ยยังมีเสียงยังใช้ได้ดีอยู่เลย
คือไปไกลลิฟต์นู่นเนาะ
อันนี้ ใช่ อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับถือว่าเป็นผลการทดสอบที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ
อ่า ครับผม very good ครับผม
จากการทดลองใช้งานนะครับ DJI MIC ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นไมค์ที่ให้ซุ้มเสียงที่ดีมากๆคือความไวของการรับสัญญาณของเขาเนี่ยพอสูงมันจะทำให้ได้เสียงที่สดใสนะครับแล้วก็รายละเอียดเสียงดีสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายมีตัวแม่เหล็กติดกับเสื้อแบบนี้นะครับมันทำให้เราใช้งานสะดวกมากๆแล้วก็ฟังก์ชันบันทึกเสียงในตัวโอ้โห ต่อให้คุณลืมกด record หรือไม่กด record ยังไงคุณก็ได้เสียงสำรองแน่นอน แล้วสัญญาณเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ได้แน่นอน กับเคสชาร์จที่ใช้งานเสร็จเสียบกลับเข้าไปแล้วชาร์จเลย แล้วก็มีพอร์ตสไลด์ใช้งานกับ Android ใช้งานกับ iOS ได้ เรียกว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเหมือนเอาข้อดีของไมค์ทุกตัวที่อยู่ในท้องตลาด เอามารวมอยู่ที่นี่ที่เดียว เพราะถ้าคุณไปซื้อยี่ห้ออื่น คุณจะได้ฟังก์ชันนั้น ไม่ได้ฟังก์ชันนี้ มีอัดไม่มีแบต ไม่มีแบตมีเสียบเคสชาร์จ เอาไปใช้กับกล้องก็ไม่ได้ อย่างงู้นอย่างนี้ ตัวนี้เนี่ยรวมทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวสมบูรณ์มากๆนะครับ ถือเป็นไมค์ที่น่าใช้มากๆตัวหนึ่ง ราคาของเขานะครับ DJI MIC ราคา 11,999 บาท หาซื้อได้ที่ร้าน Big Camera ศูนย์รวมโดรน และสินค้า DJI ครบครัน การันตีโดย Pegasus ผู้จัดจำหน่าย DJI อย่างเป็นทางการที่มีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย ไปหาซื้อกันได้เลย ไมค์ดีๆ อย่างนี้